สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo ก็จะพาท่านผู้ชมมาชำกิ่งต้นพญานาคราชกันนะคะ ไม่ว่าจะกิ่งด่างหรือกิ่งเขียวนะคะ เราก็มีวิธีการชำ ก่อนอื่นเราก็นำกิ่งนะคะริดใบออกช่วงล่างออกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นหลังจากที่เราตัดกิ่งแล้วก็ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เคล็ดลับการล้างน้ำนี่ก็คือเป็นการล้างยางนะคะ ที่ติดกับลำต้น เวลาเราปักชำยางที่ออกไปนี่นะคะ ก็จะทำบางครั้งการไม่ล้างยางก็จะทำให้รากของเขานะคะ ออกช้า ฉะนั้นเวลาการตัดกิ่งเคล็ดลับง่ายๆ ก็คือเอามาจุ่มน้ำแบบนี้นะคะ ใบนี่ถามว่าจำเป็นต้องริดออกหมดไหมไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าใบจริงๆถามว่าถ่วงต้นไหมไม่ถ่วงต้น แต่ว่าเคล็ดลับของเราก็คือการล้างยางออกจากกิ่งเห็นไหมคะ ยางของเขาก็เวลาเราริดใบออกยางก็จะอยู่ตามตุ่ม ก็เป็นการทำความสะอาดกิ่งไปในตัวด้วยนะคะ เคล็ดลับ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วเราก็ผึ่งไว้ การริดใบออกก็ถ้าใบของเขานะคะมีความแก่เราก็ออกไปเลยค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ผึ่งไว้ ช่วงเวลาที่เรารอผึ่งเราก็มาเตรียมวัสดุในการปักชำกันค่ะ วัสดุของ Tangmo วันนี้ก็ง่ายๆนะคะ ก็มีหินภูเขาไฟเม็ดเล็ก เบอร์ 0นะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวแช่น้ำ3 คืน หน้าตาเขาก็ออกมาดำๆแบบนี้นะคะ ใช้ขุยมะพร้าวบวกมะพร้าวสับนะคะ ในการแช่ เพื่อที่จะทำให้ดินของขุยมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวสับนี่นะคะ เวลาเราใช้เราก็บีบน้ำออกเพราะว่าน้ำสีน้ำตาลยังคงอยู่ นี่เลยค่ะ ใส่ลงไป หินภูเขาไฟนี่เราก็ใช้ในการโปะด้านบนนะคะ เพื่อเป็นการพยุงรากและก็ดูเรื่องความชื้น การชำด้วยขุยมะพร้าวนี่ก็จะทำให้รากของเขานะคะ เดินดี และที่สำคัญก็คือ ออกรากเร็วด้วย พญานาคราชนี่ก็เป็นไม้มงคลนะคะ เกี่ยวกับการค้าขาย ลำต้นยาวหมายถึงช่วงนั้นกำลังมีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็ยิ่งยาวยิ่งดี ช่วงที่มีดอกยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ ก็เป็นไม้มงคลที่นิยมปลูก และที่สำคัญแตงโมก็ชอบด้วย เพราะว่าต้นของเขาสวยเหมือนเกล็ดพญานาคราช ทำอย่างนี้ทุก กระถางนะคะ เมื่อเราใส่มะพร้าวสับลงไปแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ ตูดกระถางอีกใบหนึ่งจุ่มไปอย่างนี้ เพื่อที่ให้ด้านล่างแน่นนิดนึง การแน่นก็จะทำให้เก็บความชื้นได้ดีนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มปลูกกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะ หน้าตาเวลาเราปลูกแล้ว เมื่อเราทำที่แบบนี้นะคะ เราก็ใช้มือจิ้มไปนิดนึง แล้วก็ วางกิ่งนะคะ วางกิ่งเบาๆ หลังจากนั้นเราก็เติมหินภูเขาไฟไป หินภูเขาไฟนี่ข้อดีในการปักชำกิ่ง ก็คือการพยุงลำต้นนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นของเขาตั้งตรงสวย แล้วก็ ดูความชื้นในดินใน วัสดุที่เราปลูกด้วยนะคะ ว่าแห้งไม่แห้งนี่นะคะ ถ้าเราไม่มีหินภูเขาไฟเราจะใช้อะไรแทนถ่านค่ะ ผงถ่านหยาบนะคะ ในการโปะด้านบนเพื่อที่ควบคุมความชื้น แล้วก็จะทำให้รากของเขาออกเร็วด้วยนะคะ ใช้มือจิ้มหรือไม้จิ้มก็ได้ แล้วก็วางต้นให้ตรงแบบนี้นะคะทำทุกกระถางค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปลูก ต้นนาคราชนะคะ การชำ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็วางไว้ในร่มนะคะ ประมาณ 15 วัน ช่วงนี้แดดแรงมากเราก็ต้อง วางไว้ในร่มก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ ต้นของเขาฟักฟื้นอย่างเต็มที่ไม่ให้แดดเผานะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากมายที่ติดตามรับฟังรับชมทางช่อง Tangmo WOW มาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ